ตายไปได้ทงหามรู้
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ผมจะพามาตกปลาครับตกปลากดครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ตกไปน้ำโขงครับพี่น้องนี่ บรรยากาศเป็นน้ำโขง นะครับฝั่งซ้าย
พี่น้องสองสี
มาสามครับมื้อนี้ นี่สายอาจารย์ครับนี่ ครับไปเพิ่มกัน นี่ครับผมก็ตีไปแล้วครับเบ็ดผม
มือกองกัน ขึ้นน้องกันได้ยังมือกองกัน
ครับผมตีแล้วเบ็ดผม ครับไปถาเบิ้งครับว่าจะมีเตรียมบ่ครับ ครับบรรยากาศ นี่ฟังทางไทยครับฟังทางนั้น
ถ่ายนี่มันเพื่ออะไร
ว้าวป่านี่ <laughs> โอ้ยนี่ครับตู้ปลาปลายังครับนี่พี่น้อง ปลดปลาครับพี่น้องปลดปลาก่อน ปลดปลามันครับ ผมก็ได้ตีเบียร์ครับมาหนึ่งครับโอ้ครับเป็นน้ำโขง กินทุกชนิดครับปลาโอ้แปลกอยู่ดีครับ นี่ครับ น้ำโขงครับน้ำโขงพี่น้อง ผมสิบหลายขั้นนะครับเบ็ด สิบเทละขั้นเนี่ยครับต้องเอาว่าท่านอยู่ ครับรุ่นครับรุ่น ตอนแรกก็มักหรือว่ามักกับฝากติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อ พอเป็นกำลังแรงใจให้แน่
เอาเนื้อ
ขอให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับครับไม่ครับแต้มสองครับพี่น้องแต้มสอง เดี๋ยวผมเจ็ดดีๆครับขั้น ผมเจ็ดมือเดียว มถนัดครับพี่น้อง
เทียบลงมาเลย
ว้ายครับพี่น้องสังขวาส สังขวาสหน่อยครับ กินวัตถุกินวัตถุชนิดครับเหยื่อนี่ เหยื่อเทียบเพิ่นว่านี่ครับเหยื่อเทียบเฮา มากินครับ ปลดนี่ครับพี่น้องไว้ก่อน นี่ครับ ขานั่นรุดครับขาเฮาบ่รุดครับพี่น้อง
ถ้าถึงห้องสี่เสือ
นี่ครับ กินทุกชนิดครับปลาเก็ตก็กิน เฮาก็ได้หลายเต็มเต็มแล้วครับพี่น้อง ครับปลาเฮา
เดี๋ยวครับ
โอ้ยประเทศไทยพี่น้องเพิ่ง เพราะว่า
อะไรเนี่ย
น้ำมันไหลแห้งครับ ถ่ายจับกล่องบ่ได้ครับแถวนี้ผมไม่ค่อยตั้งได้ตั้งกล้องครับโอ้ยเปิดติดขัดบัด ครับ
บริแก่
ครับปลาเฮา ประมาณนี้แหละครับปลา
เชื่อว่าเดี๋ยวนี่
สำหรับเหยื่อเฮา
เอาเลย
ไปครับไปเบิ่งต่อผมปลดปลาครับพี่น้อง ว่าจะได้เพิ่มครับ เอาละครับวันนี้พี่น้อง
ตึกอะตึกอะ
นี่ครับ ใส่สวยครับกด
เออ
นี่ครับใส่สวยใส่สวยลองใส่สวย
ตัวนี้ให้
<laughs> นี่ครับ ผมขออนุญาตปลดกันพี่น้องวันนี้ ไปเบิ่งต่อครับ นะครับผมก็ได้ตีไปแล้วครับบัดนี้ บางตัวผมกับบริทายเบิ่งครับจังว่ามันสีของจังว่าปลามันสีรุดครับ บางตัวผมกับบริทายครับเพราะ ผมไม่ได้ตั้งกล้องไว้ครับผม ถ่ายมาหนึ่ง
ฟัง
ตกมาหนึ่งครับ ตกในเรือครับบรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศอีกรอบหนึ่งครับแม่น้ำโขง น้ำไหลแห้งครับพี่น้อง เนี่ยกะ นี่แหละครับกินทุกชนิดครับแม่น้ำโขงแปลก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 ครับพี่น้อง ธรรมดาปลาเก็ดมันสิบ่กินเหยื่อมาก แต่คลิปนี้ปลาเก็ดมาเพียบครับ ครับไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง
เดี๋ยวไรเดี๋ยวไร
นี่แหละครับใส่สวยแล้วครับ นี่ครับ
เอามาขออนุญาตปลดปลา
ใส่สวยครับใส่สวยพี่น้อง อายเพิ่นได้ครับ ไม่ งามบ่ครับ
ปลดปลา
ขอปลดกันครับพี่น้องปลดก่อนปลดก่อน นี่ครับปลดแล้วครับผมก็เอามาครับพี่น้องปลดเพิ่นแล้วครับเมื่อกี้นี่
ไปเลยหวานแม่งเลย แย่งแล้ว ทั่วไป
สังขวาดอีกแล้วครับ
แม่งเอ้ย
โอ้ยครับปลดเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่
แม่งก็พี่ ไปเขาว่า
สังขวะ สังขวะ
สักว่า
เห็นบ่ครับพี่น้องเขาเอิ้นสังขวาดบ่นี่ครับ
ย้อนบ่สักว่า
สังขวาดหรือสังขวาดเนี่ยผมว่าบ่ถือครับ
ของพี่
ภาษาผมอื่นปะยอน บ้านผมอื่นครับ
เอาละครับมาแล้ว
นี่แหละครับมาแล้วครับ
นั่นครับ
อีกหนึ่งใส่ครับ คดครับ
ครับนี่อ้าว
ใส่สวยครับใส่สวย
ใส่เดียวกันหมดเนาะ
มันใส่งามๆครับ
ปลดปลาปลดปลา
ปลดปลาครับ ผมขอปลดกันพี่น้อง ใส่สวยป่ะครับ
รุ่นหัววันนี้สิ
นี่แหละครับหลายแต้มแล้วครับพี่น้องมานี่
อ่าครับ
เบิ่งครับปลา เหยื่อครับพี่ตะมักเองบ่ครับเหยื่อ
เนี่ยเทพ
เหยื่อเทียบครับกินทุกชนิด
ทุกปลาแต่จะมีตัว
เฉพาะแม่น้ำโขงนะครับ มากินทุกชนิดนี่
เทพ
นี่ครับ
ขึ้นเอาขึ้น
ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับไป นี่นะครับพี่น้องอยู่แล้วครับของผมอยู่แล้วครับบัดนี้โอ้ยมือเดียวครับพี่น้อง อ่ากดด้วยกันครับพี่น้อง
ปลากดอ่า
ใส่สวยครับพี่น้อง
เอาไปเดี๋ยวไม่จะแรงลงมา
ใส่สวยครับ
จะว่าจะแรงกันถึง
นี่ครับ ตัวปลาปลากด
เอาสิ
แต่ว่าผมใส่สูตรหม่ำนะพี่น้องเด้อตัวนี้ผมผมว่ามันกินบุรีหรอกครับแต่พ่อได้กินอยู่ครับ บอกก่อนสูสูตรแรกว่าอะไรครับพี่น้องสูตรแรกก็กินดีกว่า สูตรนี้แต่พ่อได้กิน นี่ครับปลดปลาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องสรุปครับบัตรปลากดเท่าไหร่มาก ตัวปลาเก็ตผมแยกออกแล้วครับ เหลือแต่ปลากดครับ ก็ประมาณนี้นะครับปลา ปลาหลายตัวผมหมดไทยเพิ่งครับแบดเบิร์ดครับพี่น้องเฮ้ยไปสรุปอยู่พุ่นมาสรุปอยู่บ้านครับ สปาเติบแล้วครับ เกือบเต็มคุครับ ผลงานของ เหี่ยวหม่ำครับนี่ นี่แหละครับผลงานของมัน แต่ว่าก็พอใส่ได้ครับ คลิปนี้ก็ไว้ใช้มีนะครับพี่น้องบัดนี้คลิปหน้าพบกันไหมครับ ถ้าได้ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ใช้มีนะครับสวัสดีครับ